เจริญสุขสวัสดีปีพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน ในสุภวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยขององค์สมเด็จพระพุทธชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบไป ในฐานะที่อาตมาเป็นคนอีสานคนหนึ่งก็นึกถึงคำสอนของนักปราชญ์อีสานที่เรียกว่าผญา คำว่าผญาหมายถึงคำคมที่เป็นข้อคิดของนักปราชญ์บัณฑิตสมัยโบราณโบราณ ที่คนอีสานเขาสอนสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นคำคมที่ฟังแล้วให้แง่คิดสะกิดใจได้อย่างดี วันนี้มีคำผญาอีสานบทหนึ่ง มานำเสนอซึ่งเขาพูดกันว่า ให้ตื่นดึกคือกาให้หากินคือไก่ อีกครั้งหนึ่งว่าให้ตื่นดึกคือกาให้หากินคือไก่ ถ้าเป็นภาษากลางก็หมายถึงว่าให้ตื่นแต่เช้ามืดเหมือนกับนกกา ให้ทำมาหากินเหมือนกับไก่ ความหมายก็คือสอนให้เป็นคนขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินในทางที่สุจริต ก็คือให้รีบตื่นแต่เช้าตรู่ รีบไปทำงานเหมือนกับกาที่ตื่นแต่เช้าออกหากิน และให้ขยันในการทำงานแม้จะไม่มีก็ให้พยายามคุ้ยเขี่ยขยันขันแข็ง อย่างงอมืองอเท้า ขยันคุ้ยเขี่ยหากินเหมือนกับไก่ที่ขยันคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยต่อไป มันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนมากขึ้นมาเอง อันนี้เป็นหลักของการใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดหลักคำผญาที่ท่านสอนว่าให้ตื่นดึกคือกา ให้หากินคือไก่คำนี้ ท่านทั้งหลายก็จะเป็นคนที่มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต มีทั้งทรัพย์ มีทั้งสติปัญญาในการดำเนินชีวิตสืบไปในปีพุทธศักราชใหม่นี้ เอาละการกล่าวสารธรรมเป็นคำอวยพรปีใหม่ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี